สิใส่ไปไกลมากที่มือไปสิ
ช่างเล็ก หรือช่างสาครคำบุญจากบ้านหนองแวงนอก หนองแวงใน ตำบลหนองมะเขือ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เป็นช่างฝีมือรับทำโบสถ์ ศาลาการประเรียน กำแพง ประตู ทุกๆอย่างช่างเล็ก ทำได้หมด ขณะนี้กำลัง ทำ กำแพงรอบ มณฑปเจดีย์ หลวงปู่พระครู วรสารสุนทร วัดศรีทอง บ้านหนองแวงหนองเบ้า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ฝีไม้ลายมือของนายช่างถือว่า สุดยอด ใช้ได้เลย กำแพง ทั้งหมดนี้ให้ช่างเหมา ในราคา รวมทั้งค่าของค่าแรงรวมประมาณ เก้าแสนกว่าบาท ขณะนี้ก็ใกล้จะ จบ ในเรื่องงานและเก็บงานไปเรื่อยๆ ก็เหลืออีกไม่เยอะ เท่าไหร่ ถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ถ้าใครมีงานที่จะให้ช่างเขาทำ
ทางวัดเลย
ไม่ว่าจะเป็นงาน เขาจะชอบทำงานตาม วัดวาอาราม ขอให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนที่เป็นด้วยปูนคอนกรีตทำด้วยปูนคอนกรีต อ่ามณฑป เจดีย์โบสถ์ อ่า เมรุ ชาสนสถานชา ชาสนสถาน อ่า ทุกๆอย่าง ช่างเขาถนัดฝีมือ ไม่เป็นสองรองใคร
ลองลองไป
อ่า ขณะนี้กำลังทำ อะไรนี่
ถ้าถ้ามัน อัน ตามปูใส่ใส่อัน
ทำลาย
ใส่ใส่
ลายไทย
ใส่อันดอกผ้ากับสิใส่ไล่อัน
อืม
ตัวสือเป็นปลายขอบไป
อ่ากำลังปาดลาย
แม่ ลืมแล้วบัดนี้